อะไรอ่ะ ครับสวัสดีครับร้านดีเคแทรกเตอร์ครับสิ้นปีนี้นะครับผมมีรถขุดนะครับ มาให้ดูนะครับ ราคาดีๆครับ Kobelco SK หกสิบขีดแปดครับ ตัวนี้นะครับ ราคาแค่สี่แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ ราคานี้ทำได้อะไรบ้างครับ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมลาย piping ครับแอร์พร้อมครับ ชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับ บูสลัดเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้ว สีผมเก็บให้ทั้งคัน ตัวรถสวยนะครับ สีเก็บมาทั้งคันแล้ว โซล่าโอเคนะครับ บูทยังกลมนะครับ บูทคอโซ่ไม่แตกนะครับ sprocket ยังหนาอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ ตัว body รถสวยทั้งคันนะครับ ให้ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้ม ตัวนี้รุ่นนิยมนะครับ ราคาถือว่าดีมากนะครับ แต่ก่อนนะครับ ผมเอามาผมจะขายอยู่ประมาณห้าแสนบาทตลอดนะครับ มีเดือนนี้ราคาดีมากครับสี่แสนเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ที่ร้านมีเหลืออยู่สี่คันเลยครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับมีการทำงานนะครับของตัวรถคันนี้ดีกว่า ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามนะครับที่เบอร์ศูนย์แปดสามหกแปดห้าที่หกครับ ผมไปในเก่งครับ